ครับมาดู ลูกอึ่งปากขวดครับผสมกับกบ นี่ครับ จะเป็นลูกหัวครับ ตัวที่ยังไม่ได้เป็น ออกขาครับยังเป็นหวกอยู่ นี่ครับ นี่คือลูกอึ่งปากขวดครับนี่ ก็อยู่หลายหมื่นตัว มาดูตัวที่ ออกขาแล้วครับ นี่ครับ เต็ม นี่คือเป็นอึ่งอึ่งปากขวดอึ่งเผาครับนี่ นี่ครับ อากาศมันร้อนเขาสิเขาไม่ในเฟืองครับ นี่ครับ นี่ เดะนี่ยังไม่ได้ลงซ้ายนะครับ นี่คือลูกของเขา นี่ครับ บริเวณดอก จะเติมน้ำไว้ครับ ตัวนี้ที่เขาเป็นตัวเขาจะกระโดดออกครับ เติมน้ำให้อึ่งนี่ครับ บริเวณ ต้องค่อยๆนะครับ เพราะว่าเต็มมีแต่ลูก นี่ครับ อากาศร้อนๆก็สิมาอยู่น้ำดินครับ เป็นอึ่งปากขวดครับ อึ่งเผาครับอึ่งเผา ผสมกับกบครับ นี่ครับ ลูกกบ ตัวใดที่อันนี้หางแล้วก็ก็สิกระโดดออกจาก บ่อ กินลูกอึ่งไปพร้อม ครับ อันนี้ผสมผสานอย่างมีหอดแมงตับเต่าครับอยู่ในนี้ ครับดูเขา อันนี้เป็นตัวแล้วนี่ นี่เป็นขาแล้วครับนี่เป็นขาแล้ว นี่เป็นขาออกได้ครับ นี่ นี่ครับตัวนี้หน่อย พวกนี้นี่เป็นหัวอยู่ครับ ดาเป็นหมื่นนะครับอยู่ในนี้ เป็นลูกอึ่ง เผาครับ ผมผสมกับกบครับ มีลูกกบพร้อม ดำๆในน้ำแมนเบิร์ดนะครับ นี่ครับ ซุ่มเลยที่ออกเป็นตัวแล้วเขาก็จะขึ้นมาอยู่น้ำ ฟางครับ นี่ครับ ครับแมนเหมือนครับนี่ ตัวนี้น้อยยังน้อยครับ นี่ครับ ดำๆนี่ครับ ก็จะอยู่หลักหมื่นครับนี่นี่ ตัวไหนที่เป็นตัวเขาก็สิออกจากบ่อครับ ผสมกับลูกกบครับหัวกบ นี่ครับ ครับลูกกบผสมกบ อยู่นำกัน พื้นที่มันบ่หลาย นี่ครับเป็นตัวตายก็มีพวกจมน้ำ นี่ครับ นี่ครับ ว้า เป็นลูกเอื้องเผา จะมาเปิดน้ำใส่ ยังบ่ทันได้เอาใบใหม่กับทรายมาลงครับ ให้อยู่ในดินกับกองเฟืองก่อน ครับ